อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 26 ตุลาคม 2023 ครับ UCL ครับ จบไปแล้วครับ แมตช์ที่ 3 เดี๋ยวมาสรุปผลการแข่งขันกันเลยครับ เช้าตรู่อย่างเงี้ย ฟังผลบอลก่อนไปทำงาน อ่ะ เมื่อคืนนี่ก็เตะหลายคู่ครับ บาร์ซ่าเนี่ยก็ชนะ 2-1 มั้งครับ ชนะชัคตาร์โดเนต เฟเยนูร์ดต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอ โอ้ คู่นี้ท่าทางจะมันนะ ชนะลาซิโอไป 3-1 นิวคาสเซิลแพ้คาบ้านต่อดอร์ทมุนด์ 1-0 ไลป์ซิกชนะเรดสตาร์เบลเกรด 3 ประตูต่อ 1 ฮะ ยังส์บอยต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าก็แพ้ไป 3-1 นะครับ ยังบอยอ่ะ ก็เรือใบสีฟ้าแมนซีก็ตามความที่น่าจะเป็นชนะไป 3-1 เปแอสเชถล่มเอซีมิลาน 3-0 ป๊าดติโถ เกิดอีหยังขึ้นกับเอซีมิลานเนาะ เชลติกเสมอต้อนรับการมาเยือนของทีมตราหมีนะครับแอตเลติโกมาดริด 2-2 เก็บ 1 แต้มไป อันสเบิร์กก็ตามคาดแพ้ปอร์โต้ไป 4 ประตูต่อ 1 โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับเอซีมิลาน ไม่แน่ใจ ก็คือเอซีมิลานแพ้ได้ แต่ไม่ควรจะแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ เต็มที่ก็ 1-0 อะไรประมาณนี้ แพ้ 2-1 นี่ถือว่าโดนถล่มไป 3 ประตูต่อ 0 นะ เรามาดูตารางคะแนนนะครับ เริ่มแต่เมื่อวานเลย เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละฮะ นะฮะ กลุ่ม A บาเยิร์นนำ กลุ่ม B อาร์เซนอลนำ กลุ่ม C เรอัลมาดริด นาโปลีเนี่ยก็เกาะกันมา กลุ่ม D เรอัลโซซิดาดกับอินเตอร์ กลุ่ม E เฟเยนูร์ดกับแอตเลติโกมาดริดมา ก็กลุ่ม F เปแอสเชนำ ดอร์ทมุนด์นำ นิวคาสเซิลตกไปละ ตกไปละ แพ้เมื่อคืนนี่ตกไปแล้ว นิวคาสเซิลแพ้ดอร์ทมุนด์ กลุ่ม G แมนซีนำอยู่แล้วแหละ เตะ 3 ได้ 9 แต้ม เตะ 4 ก็ได้ 12 เตะ 5 ก็คงสิได้ 15 แล้วมั้ง เบิ่งละ กลุ่ม H บาร์ซ่านำ ก็ปอร์โต้ตาม ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันในรอบๆ ต่อๆ ไปนะครับ อันนี้ก็สวัสดีครับ